ได้
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เรามี potluck
เนี่ยกำลังแกะกันอยู่
นานาชาตินะครับซูมมาใกล้ครับมาใกล้ครับเนี่ย นี่ดูครับ
ถึงแล้วถึงยัง
มีแต่ละคนก็จะมีประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ระยะเป็นไงบ้าง
อันนี้ของใครอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
อ้าวของป้าป่านนะครับของป้าป่านได้ประเทศอะไรนะครับ
อังกฤษค่ะ
ประเทศอังกฤษนะครับ
สหราชอาณาจักร
เย้
Fish and chips ค่ะ
พี่เดนชิปนะครับ อ่าคนต่อไป คุณแตง
ยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะแป๊บหนึ่ง
ได้ประเทศอะไรนะครับ
อืม
อเมริกาค่ะยังอยู่ในกล่องเลยค่ะ
อเมริกาโน่
เดี๋ยวรอดูทีเดียวค่ะรอดูทีเดียว
เอาเราดูทีเดียวครับอ่าเดี๋ยวมาดูคนนี้คือ เอาผู้ชายคนสวยคนนี้ก่อนนะครับ
อืม
ได้ประเทศอะไรนะครับ
สวัสดี
เวียนหน่อยเวียนหน่อยอะไรแวะเลย
ได้รัสเซียครับ
รัสเซียอยู่ไหนรัสเซีย
นี่ฮะ
น่ากินเลย
เคฟ เคฟเป็นเยี่ยมเลยครับ
เคเป็นคุณชาคิดครับผมนี่นะครับรัสเซียนะครับผม
อ้าวรัสเซียไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวรอไมโครเวฟก่อน
อ่าอ่าอ่า
ต่อ
ของพี่อัดของคุณอัดครับ ของคุณอัดได้
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ Japan ค่ะ
ญี่ปุ่น
Japan
เจแปลน่ากินจังเลย
อืม
คุณ นิสครับคุณนิส
ของน้องแพรทำอาหารลาวค่ะ ไม่ใช่นี้นะคะ
อาหารเรา
อันนี้
เป็นส้มตำแท้ๆจากเรานะครับ
ไปลาวมา
ของพี่เกดครับ
ของพี่หนุ่ยละของพี่เกดต้องช่วยจัดอย่างเดียว
ของพี่เกดของพี่เกดนี่มามาจากประเทศไทยนะครับผม
นี่กินเลยได้ไหม
คุณกั๊บดีกว่าเนี่ยตลกแน่นอนคนนี้
อืม
แน่ใจหรือเปล่าว่ามันเป็นน้ำเย็นอ่ะ สวัสดีครับคุณชาคิดครับ
อืม
คุณชาคิด คุณชาคิดครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องซีเรียส
คุณชาคิดคุณชาคิด ทำอะไรครับเนี่ยครับ
เวียดนามครับ
เวียดนามเหรอครับ แล้วตกลงนี้ใครเอาน้ำเย็นมาแช่ครับ
น่าจะได้กินเย็นๆนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
คุณชาคิดเอาน้ำเย็นมาแช่จริงเหรอ
จ้ะ ได้
มันกินได้มันกินได้นี่แหละนี่แหละมันกินได้เชื่อผม ใช่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องเป็นน้ำเย็น อ่ะต่อไปของ ภารกิจนะครับ ได้ประเทศอะไรนะครับ
ประเทศเอธิโอเปียครับ
โอ้มันคืออะไรวะ
มันคือ ไส้เดือนผัดฉ่าครับและ
เออมันน่ากินว่ะ
ไส้เดือนผัดฉ่าครับ
อืม
แล้วก็ไก่ย่างห้าดาว
และไก่ย่าง เอธิโอเปียครับ
ไอ้ที่เอาเปียม
ไก่ย่างเอธิโอเปียน่ากินทีเดียวครับ
ใช้ได้เลยครับอันนี้ครับอันนี้ของใครพี่หนึ่ง
อันนี้พี่ดิ๊กครับ อาหารอินเดียแกงเขียวหวาน
เขียวหวาน น่ากิน
และนั่นคือ
โอ้ย
ซ
ญี่ปุ่น
ูชิ yeah
ซูชิ
น่ากินกันมากเลยทีเดียว
ต้มยำกุ้ง ทำไมให้ผู้หญิงถือของร้อนๆนะครับเรา
และ และจบยัง
แล้วจบแล้วเดี๋ยวเราตัดเข้าเบรกต่อไปตอนที่อาหารครบแล้วนะครับขอบคุณมากครับผม